ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงวิธีนะครับลบแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ใช้หรือแอปพลิเคชันที่เราใช้งานน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้มือถือของเรานั่นเองนะครับ ช่วยให้มือถือของเรานะครับ มีพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยให้มือถือของเรา แรงและเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆด้านไหนนะครับที่ชอบโหลดแอปนะครับแอปพลิเคชันนะครับมาไว้ในเครื่องเยอะๆนะครับ แต่ไม่เคยลบนะครับ ไม่เคยรู้ว่าแอปพลิเคชันไหนนะครับที่มัน กินพื้นที่ของเรานะครับ หรือไม่ได้ใช้หรือใช้งานน้อยนั่นเองนะครับ เราก็ จะมาทำการลบแอปพลิเคชันที่ใช้งานน้อยนะครับ ที่มันกินพื้นที่มือถือของเราอยู่ตอนนี้นะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ กดเข้าไปที่เมนูนะครับ ไปที่เมนูเสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆมาที่คำว่า Play Store นะครับ เพื่อนๆหาคำว่า Play Store นะครับ กดเข้าไปที่ Play Store นะครับ พอมาที่ Play Store เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรานะครับกดที่รูปโลโก้นะครับ มุมบนขวามือของเรานะครับ ที่นายช่างจนวงไว้ให้ตอนนี้นะครับ กดที่รูปแบบนี้นะครับ เป็นวงกลมนะครับ อาจจะเป็นชื่อของเพื่อนๆนะครับ หรืออาจจะไม่เหมือนของนายช่างจนนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ รูปวงกลมขวามือด้านบนนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ตรงนั้นได้เลยนะครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นคำว่านะครับ จัดการแอปและอุปกรณ์นะครับ หรือจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่คำว่าจัดการแอปและอุปกรณ์นะครับ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมากดที่คำว่าจัดการอีกรอบหนึ่งนะครับ มากดที่คำว่าจัดการตรงนี้นะครับ พอกดที่คำว่าจัดการเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้น แอปพลิเคชันนะครับที่เราโหลดมานะครับ อาจจะเป็นเกมหรือ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายในตรงนี้นะครับ เราอย่าเพิ่งสนใจนะครับ ให้เพื่อนๆมากดที่ตรงนี้นะครับ ขีดสามขีดมุมบนขวานะครับ ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ พอกดมาที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะ ขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ ว่าเราจะ เอาแบบไหนนะครับ แต่วันนี้นายช่างจนจะมาในหัวข้อนี้นะครับ ใช้งานน้อยที่สุดนะครับ ให้เรากดที่คำว่าใช้งานน้อยที่สุดหรือไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ เป็นแอปที่เราโหลดมาแล้วเราไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่มันอยู่ในเครื่องของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะทำการลบแอปตัวนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้มือถือของเรานั่นเองนะครับอ่าเราก็กดที่คำว่าใช้งานน้อยนะครับ พอกดที่คำว่าใช้งานน้อยเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะเรียงมาเลยนะครับ อันดับแรกนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ใช้งาน เลยนะครับ หรือใช้งานน้อยมากที่สุดนะครับ จะมีหน่วยความจำตรงนี้นะครับ มันจะกินพื้นที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ กินพื้นที่อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุด นะครับ ห้าสิบห้า เอ็ม บี นะครับ ห้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เอ็ม บี นั่นเองนะครับ แล้วก็มีไล่เรียงลงมาแบบนี้นะครับอ่า อันนี้คือนะครับ อันดับแรกคือกินพื้นที่ นะครับ กินพื้นที่อยู่และใช้งานน้อยที่สุดนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ต่อมาก็อันดับสอง อันดับสามนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าแอปพลิเคชันไหนที่เพื่อนๆไม่ได้ใช้นะครับ แต่มันกินพื้นที่อยู่นั่นเองนะครับนายช่างจนจะ ลองนี่นะครับ เป็นเกมตัวนี้ดูนะครับเกมตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ อ พอเรากดที่เกมตัวนี้นะครับ พอเรากดที่เกมตัวนี้นะครับ ให้มากดติ๊กถูกที่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ กดที่ รูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ กดติ๊กถูกนะครับ แล้วนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงคือนะครับ มันจะบอกข้างบนนะครับ เลือกไว้หนึ่งรายการนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็ม บี นะครับ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมกะไบต์นะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราลบนะครับ เราจะได้พื้นที่คืนมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมกะไบต์นะครับ หรือ เอ็ม บี นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดที่คำว่าลบตรงนี้นะครับ กดที่คำว่าลบนะครับ ถังขยะนะครับ แล้วเพื่อนๆก็กดถอนการติดตั้งได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ แอปพลิเคชันนะครับที่เพื่อนๆไม่ได้ใช้หรือใช้งานน้อย หรืออาจจะเป็นเกมนะครับ หรือเป็นแอป ปรับแต่งมือถือนะครับ ก็จะ หายออกไปจากมือถือของเราเรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่เคยลบเลยก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ วิธีนี้ก็อาจจะช่วยให้มือถือของเพื่อนๆนะครับ กลับมาเร็วและแรงมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าไม่มีแอปที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ แอปที่หนักเครื่องอยู่นะครับ นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือที่เราสามารถทำเองได้แก้ไขเองได้นะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนายช่างจนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ